หลายคนก็แนะนำบอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยน่าจะเดินหน้าปราบปราม
อืม
ขอทานที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยให้สิ้นซากซะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ส่งกลับไปให้ฮุนเซนซะในฝั่งกัมพูชานะเพราะว่าคฤหาสน์เขาเนี่ยหลังใหญ่หลังโตเหลือเกิน
อืม อืม
นะคงจะมีพื้นที่ให้กับคนกัมพูชาหน่อยและเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดด่านให้ แฉครับ วันนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรือปริศนา จอดเทียบท่าที่สีหานุวิล
ค่ะ
เรือลำนี้ขนน้ำมันและย้ำว่าเป็นเรือที่ติดธงชาติไทยคือเป็นเรือที่มาจากไทยครับเรือลำนี้ขนน้ำมันเต็มลำไปจอดที่สีหานุวิล
อืม
สืบเสาะเจาะข่าวนะครับยังคงอยู่กับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ก็ต้องบอกว่าตึงเครียดอยู่พอสมควรโดยเฉพาะเมื่อวานนี้ที่มีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นที่ด่านคลองลึกที่จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็มีการจับกุมตัวของคนกัมพูชาซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นขอทาน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะซึ่งก็น่าจะเป็นนโยบายหลักเหมือนกันนะหลายคนก็แนะนำบอกว่ารัฐบาลไทยเนี่ยน่าจะเดินหน้าปราบปราม
อืม
ขอทานที่อยู่ในเมืองหลวงเนี่ยให้สิ้นซากซะ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแบ็คลิสต์ส่งกลับไปให้ฮุนเซนซะในฝั่งกัมพูชานะเพราะว่าคฤหาสน์เขาเนี่ยหลังใหญ่หลังโตเหลือเกิน
อืม อืม
นะคงจะมีพื้นที่ให้กับคนกัมพูชาหน่อยและเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดด่านให้จึงมีการไปออกันจนไม่ไหวนะฝ่าแผงเหล็กของทหารไทยเนี่ยพยายามจะข้ามไปฝั่งกัมพูชา
ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับตัวของท่านนายกรัฐมนตรีคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ยลงพื้นที่ไปที่ อรัญญประเทศสระแก้วและก็ได้มีการไปเยี่ยมบริเวณด่านคลองลึกที่มีความชุลมุนวุ่นวาย
ค่ะ อืม
ที่สำคัญคือมีหลากหลายประเด็นมากวันนี้ ฮุนเซนเลือกที่จะลงพื้นที่ชายแดนวันนี้ทันทีตรงกับคุณอุ๊งอิ๊งเลย
ค่ะ
เป็นการส่งสัญญาณบางอย่างกันใช่ไหมครับถามว่าก่อนหน้านี้จริงๆเนี่ยไม่มีกำหนดการเลยนะของฮุนเซนแต่พอคุณอุ๊งอิ๊งลงพื้นที่ฮุนเซนก็ลงบ้างและลงแบบจัดเต็มครับสวมเครื่องแบบลายพรางทหารเลย
อืม
นะจับมือถือแขนกับนายทหารระดับสูงมาพร้อมแล้วก็มีการให้ปลุกขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาที่อยู่บริเวณชายแดนเหมือนกัน ทีนี้หลังจากที่นายกไปเยี่ยมนะก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วแล้วก็กองกำลังบูรพาในพื้นที่นะครับที่สำคัญสิ่งที่ต้องชื่นชมเลย
อืม
คนกำลังพูดถึงกันเยอะครับสิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล้าพูดต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นข้าราชการน้ำดีนะครับเพราะว่าท่านกล้าพูดในสิ่งที่เขาเรียกว่าคือความเป็นจริง กล้าพูดความจริงให้นายกได้รับทราบและให้สังคมได้รับทราบว่าวันนี้สระแก้วกำลังเจอกับอะไร
อืม
เขาเรียกว่าเป็นหนังหน้าไฟเพราะเป็นจังหวัดที่อยู่บริเวณชายแดนจะต้องรับมือกับกัมพูชาอย่างหนักถามว่าปิดชายแดนเนี่ยตลาดโรงเกลือพ่อค้าแม่ขายก็กระทบพ่อเมืองอย่างผู้ว่านี่จะต้องหาคำตอบให้กับชาวบ้านให้ได้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคือนายปริญญาโพธิสัตย์ครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้มีการพูด แล้วก็เสนอข้อเรียกร้อง
อืม
ในนามของจังหวัดสระแก้วให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย ได้รับทราบ ว่าควรจะทำอะไรต่อจากนี้ไปบ้าง บอกว่าคือสิ่งที่เขาเสนอเนี่ยต้องการให้ทางรัฐบาลเนี่ยตัดความสัมพันธ์ที่มีกับกัมพูชาทั้งหมดเลย
ค่ะ
นะนำงบประมาณที่เคยสูญเสียหรือเขาเรียกว่างบเปล่าเนี่ย ที่เคยสูญเสียไปให้กับกัมพูชาเนี่ยกลับมาทำนุบำรุงประชาชนและประเทศชาติไทยเถอะ
อืม
ประการแรกครับที่ผู้ว่าเสนอนะบอกท่านนายกว่ายกเลิกได้ไหมการเว้นค่าธรรมเนียมการข้ามแดนของชาวกัมพูชา
อืม
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปกตินี่ท่านผู้ว่าบอกว่าจะต้องจ่ายคนละ 1,000 บาทครับ นะคือสงกรานต์เนี่ยจะกลับเขาจะเดินทางกลับไปบ้านเขา
อืม
จะต้องมีค่าธรรมเนียมในการผ่านแดนคนละ 1,000 บาท
ค่ะ
ปีที่ผ่านมาผู้ว่าบอกว่ารัฐเนี่ยสูญเงินไปถึง74ล้านบาท
อืม
จากจำนวนการเว้นค่าธรรมเนียมให้คนกัมพูชา นี่บอกยกเลิกซะแล้วเอา74ล้านบาทเนี่ย มาทำนุบำรุงพัฒนาประเทศของเราเถอะนะรวมๆตกต่อปีเนี่ยเห็นว่า
ค่ะ
40-50 ล้านเลยนะ
อืม
มันเป็นมูลค่าที่
เยอะมาก
สูงมาก
ค่ะ
ประการที่2ครับทางจังหวัดสระแก้วเห็นควรให้ยกเลิกหรือชะลอกิจกรรมความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา75 ปีออกไป
อืม
ประเด็นที่3ข้อเสนออีกข้อคือให้ระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่าแบบให้เปล่าคือไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยสูญเงินไปเปล่าๆ
ทุกกรณี อืม ค่ะ
ทุกกรณีให้ระงับความช่วยเหลือซะ
อืม
ยกเว้นด้านมนุษยธรรมเช่นอะไรครับเช่นการสร้างสะพานโป่งน้ำร้อนคือเราใช้งบของเรา
อืม
ตรงนี้เนี่ยต้องยกเลิกซะ
ค่ะ
นะและท่านผู้ว่ายังรายงานบอกตอนนี้มันมีนัยยะสำคัญครับมีการแห่ไปทำพาสปอร์ตกัน
อืม
วันหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยๆ เพราะอะไรเพราะด่านชายแดนมันข้ามไม่ได้เขาจึงเลือกไปใช้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทางอากาศ
ค่ะ อืมเครื่องบิน
ทำพาสปอร์ตขึ้นเครื่องบินไปลงเสียมราช
อืม ค่ะ
แล้วก็ไปทำงานที่บ่อนการพนัน
อา
หรือไปเล่นบ่อนการพนันที่ปอยเปต
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้รัฐบาลจะรับมือยังไงต่อนะซึ่งบรรยากาศเนี่ยนะครับก็
อืม
เป็นไปด้วยดีแหละท่านนายกก็ไปนะแต่ก็มีทั้งกองเชียร์ทั้งกองไล่
ค่ะ
คนเชียร์ก็มีคนโห่ไล่ก็มี
อืม
คนเชียร์ก็เอาดอกไม้ทำป้ายมาให้กำลังใจนายกคนโห่ไล่ก็ถือป้ายโจมตีด้วยข้อความที่ค่อนข้างที่จะ
รุนแรง
รุนแรงเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ต่อมาครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวของสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชาเลือกที่จะลงพื้นที่เยี่ยมทหารชายแดนวันเดียวกับนายกรัฐมนตรีของไทย
อืม ค่ะ
และที่สำคัญวันนี้ ได้รับการแต่งตั้ง
อืม
นะกองทัพนี่เลือกที่จะแต่งตั้งตัวของฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาเนี่ยให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ค่ะ
อาวุโสในนามในฐานะที่เป็นด้านการส่งกำลังบำรุง
อืม
คือเป็นการแต่งตั้งอวยยศให้กับฮุนเซน นะแล้วก็แต่งชุดทหารมาเลยเห็นว่ามีการตรวจเยี่ยมกำลังพลที่อุดรมีชัย
ค่ะ
บางช่วงบางตอนเนี่ยได้พูดถึงประชาชนและสถานการณ์ความตึงเครียดของสองชาติบอกว่าหากผู้นำประเทศไทยเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนตนเองหรือไม่มีคำสั่งอะไรเปลี่ยนแปลง กัมพูชาอาจจะต้องเผชิญสงครามที่ยืดเยื้อ ซึ่งจะแตกต่างจากเหตุการณ์เมื่อปี 2011 ขอให้ประชาชนเนี่ยเตรียมตัวขุดหลุมหลบภัยเพื่อป้องกันตนเอง
อืม
และอย่าละเลยการเพิ่มผลผลิตแม้จะเกิดวิกฤตบริเวณชายแดนโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึง
อา
นะอันนี้คือในส่วนของฮุนเซนนะครับเขาก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็มีระดับนายทหารหลายคนเนี่ยก็ติดไปรอต้อนรับแล้วก็ร่วมเยี่ยมเยียนทีนี้นอกจากฮุนเซนแล้วฝั่งลูกชายนายกรัฐมนตรีพี่มุก
ค่ะ อืม อืม ค่ะต้องบอกว่า
เคลื่อนไหวเหมือนกัน
ใช่ทางด้านของลูกชายนะคะอย่างฮุนมาเนตค่ะก็มีการออกมาโพสต์ข้อความน้องอาม คือเขาก็บอกว่าเนี่ยมีการโพสต์คลิปแล้วก็ข้อความนะคะบอกว่าความไม่แน่นอนแล้วก็การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันที่ไม่ชัดเจนของจุดยืนทางการเมืองของรัฐบาลไทยเนี่ยประกอบกับความไม่สอดคล้องกันระหว่างนโยบายที่ผู้นำทางการเมืองไทยกำหนดขึ้นแล้วก็การปฏิบัติจริงในพื้นที่โดยที่กองทัพไทยเนี่ยได้กลายเป็นอุปสรรคต่อการแสวงหาทางออกที่แท้จริงนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะรอคอยที่จะเห็นผู้ที่มีอำนาจที่แท้จริงและมีจุดยืนที่ชัดเจนในประเทศไทยซึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างน่าเชื่อถือเพื่อแสวงหาทางออกที่เป็นประโยชน์ร่วมกันแล้วก็เพื่อผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศแล้วก็ประชาชนทั้งสองฝ่ายอันนี้เป็นในส่วนของฮุนมาเนตที่มีการออกมาโพสต์นะก็เป็นลูกชายค่ะ
ครับ ทีนี้
อืม
ในส่วนหนึ่งอีกที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี้การแต่งตั้งตัวของฮุนเซนขึ้นเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยได้รับตำแหน่งทางทหารมันมีนัยยะสำคัญที่น่าสนใจครับเพราะว่าล่าสุดนี้คุณไพศาลพืชมงคลนะครับได้มีการออกมาวิเคราะห์ในประเด็นนี้โดยคุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายและอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีของพลเอกประวิตรเนี่ยโพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
Facebook ส่วนตัวนะครับระบุข้อความบอกว่าด่วน ฮวยเซ็งปลดผู้บัญชาการทหารสูงสุดกัมพูชายึดตำแหน่งมาเป็นเสียเองเพื่อเตรียมทำศึกใหญ่กับไทยและมีการระดมกำลังเข้ามาประชิดชายแดนไทยเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ตัวของคุณไพศาลโพสต์ไว้ยังบอกนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยส่อว่าจะเกิดการปะทะครั้งใหญ่ในสัปดาห์หน้ากองทัพไทยจะต้องเตรียมระมัดระวังตัวให้จงดีอย่าให้เสียทีแก่ข้าศึกพี่น้องผองไทยในแนวหลังจงตั้งใจช่วยสนับสนุนกองทัพ ในการรับมือกับอริราชศัตรูอย่างพร้อมเพรียงกันอันนี้เป็นในส่วนของคุณไพศาลที่ได้มีการวิเคราะห์ไว้เพราะจู่ๆฮุนเซนก็
อืม ค่ะ
เอาตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดขึ้นมาซะอย่างนั้น
อืม
นะอาจจะต้องมีการเตรียมที่จะรับมือในเรื่องของศึกสงครามไหม อีกหนึ่งประเด็นครับก่อนจะไปที่เรื่องน้ำมันวันนี้รายงานข่าวรายงานออกมาพี่มุกบอกว่ากัมพูชาเหลือน้ำมันใช้ได้แค่7วันเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
นะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ประกาศก้าวบอกว่าหาน้ำมันเองได้
บอกพอ อืม
เพียงพอไม่ต้องง้อไทยไทยคิดอยู่นะว่าจะตัดแต่ชิงตัดก่อนทั้งไฟน้ำมันเน็ต
ค่ะ อา อืม
ชิงตัดไปหมดเลยตอนนี้สถานการณ์วิกฤตครับในด้านพลังงานของกัมพูชาไปดูโพสต์ของพี่เล็กวัฒนานานุ่วมสักนิดหนึ่งนักข่าวสายทหารบุคคลที่นั่งอยู่ในภาพนี้คือตัวของพลเอกเตียบัน
อืม
นี่นะครับพลเอกเตียบันนี่ เป็นนายทหารกัมพูชานายทหารระดับสูงแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา
ค่ะ
พลเอกเตียบันเป็นนายทหารที่มีความสนิทสนมมี connection ที่ดีกับทหารไทยมาก
อืม อืม
ตอนนี้เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นความสัมพันธ์ของพลเอกเตียบันซึ่งเป็นคนเกาะกงเนี่ยก็ต้องสะบั้นไปด้วยเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยครับสีหน้าสีตาเคร่งขรึมเลยนะ
ค่ะ
ร่วมต้อนรับ ฮุนเซนในการเยี่ยมเยียนชายแดน
ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวของ เตียบันเนี่ยนะครับก็เดินทางมาที่ประเทศไทยบ่อยนะพี่เล็กวัฒนาบอกมาหาหมอมาพักผ่อนเมื่อก่อนนะมีปัญหาอะไรก็ใช้ช่องทางความสัมพันธ์ผ่านพลเอกเตียบันเนี่ยแหละในการแก้ไขปัญหา
อืม ค่ะ อืม
สนิทสนมกับทหารไทยจนเคยถูกสมเด็จฮุนเซนเนี่ยหวาดระแวงมาตลอดช่วงที่อยู่ในตำแหน่ง
ค่ะ
ตอนนี้พลเอกเตียเซฮาลูกชายนะครับสืบทอดตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาไปแล้ว
อืม
มีความสนิทสนมมีเพื่อนเป็นทหารไทยเยอะหลายคน
อืม
คบหากันมายาวนานแต่เมื่อไทยและกัมพูชามีปัญหากันความสัมพันธ์ก็ต้องสะบั้นไปด้วย
ค่ะ
วันนี้สมเด็จฮุนเซนอดีตนายกและประธานสภากัมพูชาเนี่ยลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเยี่ยมทหารเขมร ตรวจความพร้อมรบพลเอกเตียบันก็สวมเครื่องแบบทหารมาร่วมคณะด้วย
อืม
สีหน้าก็เคร่งขรึมทีนี้ มาอีกประเด็นสำคัญหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาโดยฮุนมาเน็ตก็ดีฮุนเซนก็ดีมีดำริมีนโยบายบอกว่าไทยเขาจะตัดน้ำมันเราตัดก่อนเลย
ค่ะ อืม
เราไม่ได้พึ่งพาไทยอยู่แล้วเราสามารถหาเองได้ และก็มีอย่างเพียงพอ
ค่ะ
ประกอบกับจังหวะพอดีครับตะวันออกกลางอย่างช่องแคบฮอร์มุสก็ถูกปิด
อืม
ราคาน้ำมันทั่วโลกผันผวนแล้วก็เข้าสู่ภาวะส่อที่จะขาดแคลน
ค่ะ
กัมพูชาจะทำยังไงล่ะทีนี้
อืม
เขาเคยรับน้ำมันจากไทยในราคาที่ถูกตอนนี้เนี่ยต้องไปหันไปมองรอบบ้านและก็คาดว่าจะเป็นสิงคโปร์แต่ก็ต้องเป็นในราคาที่สูงมาก แย่นะครับตอนนี้กำลังสู่ประสบภาวะแย่จนกระทั่งล่าสุดข้อมูลของเพจ
อืม
CSILA แฉครับ วันนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรือปริศนา จอดเทียบท่าที่สีหานุวิล
ค่ะ
เรือลำนี้ขนน้ำมันและย้ำว่าเป็นเรือที่ติดธงชาติไทยคือเป็นเรือที่มาจากไทยครับเรือลำนี้ขนน้ำมันเต็มลำไปจอดที่สีหานุวิลนี่เป็นเขาเรียกว่าละครฉากใหญ่
อืม ค่ะ
นะตบตาคนทั้งชาติหรือไม่ ปากคุณบอกว่าคุณเก่งคุณหาน้ำมันได้แต่ลับหลังนะคุณเอาน้ำมันมาแล้ว
อืม
ยิ่งเป็นน้ำมันจากไทยอีกต่างหาก
อืม
ตามที่เพจ CSILA โพสต์เนี่ยนะครับ พูดไม่เหมือนทำเขมรประกาศไม่ซื้อน้ำมันจากไทยแต่เรือบรรทุกเต็มลำจอดหน้าท่าสีหานุวิล
อืม
นี่หลังจากรัฐบาลเขมรสร้างภาพประกาศว่าจะไม่ซื้อน้ำมันจากไทยอีกต่อไปเพื่อปลุกกระแสรักชาติสร้างภาพความตึงเครียดปลอมๆแต่หลักฐานจากระบบ Marine Traffic ชัดเจน
อืม
เรือเชษฐนบดี 6 เรือน้ำมันจากศรีราชาเดินทางถึงท่าสีหานุวิลตั้งแต่ 24 มิถุนายนนี่เขาบอกค่าดราฟเนี่ย
ค่ะ
6.1 เมตรเท่ากับเรือบรรทุกเต็มลำสถานะล่าสุดทอดสมอรอถ่ายของ
อืม อืม
ฮุนเซนพูดกับประชาชนว่าตัดสัมพันธ์น้ำมันกับไทยแต่หลังบ้านยังแอบซื้อน้ำมันจากไทยเงียบๆนี่คือ2มาตรฐานของระบอบฮุนเซนที่ใช้ไทยเป็นแพะในข่าวแต่ใช้ไทยเป็นแหล่งพลังงานจริง ระบอบที่โกหกประชาชนตัวเองก็คงไม่ลังเลที่จะหลอกคนไทยด้วย
อืม
ถึงเวลารัฐบาลไทยต้องตรวจสอบว่าใครส่งน้ำมันให้กับเขมร
แล้วใคร
และใครเป็นเจ้าของเรือและมีผลประโยชน์แอบแฝงอะไรอยู่เบื้องหลัง
อืม ค่ะ
นี่ครับนี่คือการจับคำโกหกคำโตอีกโพสต์หนึ่งใช่ไหมพี่มุก
อืมต้องบอกว่าข้อมูลจาก CSILA เหมือนกันค่ะก็มีการออกมาโพสต์อีกหนึ่งโพสต์นะคะบอกว่าเป็นการจับโป๊ะน้องอาร์มคือเป็นการจับโป๊ะเรือไทยที่แอบส่งน้ำมันให้กับเขมรเนี่ยเงียบๆนะคะทางที่บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ซื้อแล้วเลิกซื้อแล้วค่ะทีนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของเรือเชษฐนบดี6ค่ะก็คือเป็นเรือน้ำมันขนาดเล็กนะคะมีธงประเทศไทยเลยเขาบอกว่าสร้างเมื่อปี 1994 นะคะโอ้ความยาวเนี่ยก็ประมาณสัก 94 เมตรกว้าง 15 เมตรละค่ะแล้วก็บรรทุกเนี่ยได้ประมาณสัก 4,500 ตันเท่านั้นนะคะจากแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า Ship Spotting ค่ะระบุว่าเจ้าของเนี่ยคือจันเพนแท็กเกอร์แล้วก็แอนมารีนนะคะเหมือนว่าเป็นบริษัทนะคะอยู่ที่เหมือนชลบุรีแล้วก็อีกบริษัทหนึ่งก็คือเป็นชิปวอลนะคะที่เขาบอกว่าเนี่ยเจ้าของที่แท้จริงก็คือเจตนาทิพย์ปิโตรเลียมเป็นบริษัทเจตนาทิพย์นะคะแล้วก็ เป็นบริษัทน้ำมันในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมศรีราชาเนี่ยแหละค่ะกระทั่งสถานะล่าสุดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2025 อย่างที่น้องอาร์มบอกนะคะคือเรือเนี่ยไปทอดสมออยู่ที่ท่าสีหนุวิลประเทศกัมพูชาค่ะแล้วก็ปรากฏว่าตามระบบ AIS นะคะ Marine Traffic เนี่ยคาดว่าเหมือนเพื่อไปจอดเพื่อรอถ่ายน้ำมันนะคะแล้วสรุปเลยก็คือเรือเชษฐนบดี 6 เนี่ยถูกจดทะเบียนโดยบริษัท เจตนาทิพย์นะคะคือปิโตรเลียมนี่แหละของประเทศไทยแต่ปรากฏว่าไปจอดรอถ่ายน้ำมันให้เขมรทั้งที่รัฐบาลฮุนมาเนตเคยประกาศแล้วนะว่าจะหยุดซื้อน้ำมันจากไทยเพื่ออยากจะสร้างภาพว่ารักชาตินะแล้วก็ให้คนในประเทศเนี่ยเหมือนมองแบบว่าประเทศไทยในภาพลบนะคะแล้วเรื่องราวของ2มาตรฐานเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ปากเนี่ยบอกว่าเลิกซื้อน้ำมันของไทยก็จริงแต่ลับหลังก็ยังแอบซื้อต่อเต็มลำเลยนี่แหละคือความจริงที่พวกเขาเนี่ยไม่อยากให้ประชาชนทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยรับรู้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะอีกเรื่องหนึ่งน้องอามทางด้านของทรเองเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโอ้โห
อันเนี้ ยคือมันมีโดรนปริศนาถูกไหมพี่มุกมันมีโดรนปริศนาเนี่ยจู่ๆเนี่ยปรากฏ
ดุเดือด ค่ะ อยู่ใน
อยู่เหนือฐานทัพเรือของจันทบุรีเขาแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปรากฏเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจนทาง
จันทบุรีเนี่ยแหละ ค่ะ
นาวิกโยธินเนี่ยเขาต้องออกมาเตือนว่าคือเขาสงสัยว่าเป็นโดรนของชาวบ้านหรือเปล่านะมันมีโดรนของชาวบ้านหรือไม่ก็โดรนสอดแนมของกัมพูชานะวันนี้ถูกสอยแล้วถูกไหม
ค่ะ หรือเป็นของใคร ใช่ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านของรองโฆษกทรเองเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าทรเนี่ยทำการยิงโดรน4ลำตอบโต้นะโดยที่เป็นโดรนไม่ทราบฝ่ายซึ่งไม่รู้ของทางใครก็ไม่รู้นะคะเป็นของเราไหมหรือเป็นของฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าคือหลังจากที่มีโดรนเนี่ยค่ะบินอยู่เหนือฐานชายแดนจังหวัดจันทบุรีในช่วงต้นสัปดาห์นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าทางด้านของรองโฆษกกองทัพเรือเนี่ยก็มีการพูดถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่นะคะเฝ้าตรวจการนาวิกโยธินเนี่ยใช้แอนตี้โดรนตัดสัญญาณโดรนโดยไม่ทราบฝ่ายเนี่ยยิงที่มีตก4ลำเนี่ยนะคะในพื้นที่รับผิดชอบของกำลังจันทบุรีเนี่ยจันทบุรีตราดเนี่ยนะคะคือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นโดรนของใครเจ้าหน้าที่ก็เลยได้ใช้แอนตี้โดรนเนี่ยยิงตกไปทั้งนี้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาหลายวันแล้วแล้วก็เป็นไปตามที่ชี้แจงนั่นแหละถึงแนวทางการปฏิบัติของกองทัพเรือนะคะโดยกองทัพเรือเนี่ยก็มีมาตรการเหมือนกันในการควบคุมการใช้โดรนบริเวณแนวชายแดนแล้วก็แจ้งเตือนนะคะว่าถ้าหากว่ามีโดรนอะไรแบบนี้ลักษณะนี้เข้ามาในเขตห่วงห้ามก็จะใช้มาตรการต่อต้านโดรนก็คืออาจจะมีการแบบ ยิงอ่ะหรือว่าตัดสัญญาณ
ก็คือสอยโดรนไปทั้งหมด4ลำซึ่งก็ไม่ทราบสถานะว่าเป็นโดรนของใคร
ค่ะ ของใคร
เพราะฉะนั้นก็ต้อง ตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นโดรนของข้าศึกหรือเปล่าก็เลยจำเป็นจะต้องใช้แอนตี้โดรนในการตัดสัญญาณเรียบร้อยนะครับส่วนกองทัพอากาศวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับโดยมีการโพสต์ข้อความและรูปภาพแม้ยามนี้ยังมีเราเฝ้าเวหา
ค่ะ ยิงไว้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คอยพิทักษ์รักษาไม่หวั่นไหว UAV กองทัพอากาศสนับสนุนการเฝ้าตรวจลาดตระเวนตามแนวชายแดนภาคตะวันออกอย่างต่อเนื่องนี่เขาบอกว่า 24/7 Eye in the sky
ค่ะ
กองทัพอากาศโดยกองบิน 3 จังหวัดสระแก้วยังคงปฏิบัติภารกิจร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ใช้ระบบอากาศยานไร้คนขับเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความมั่นคงพื้นที่ตามแนวชายแดนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในพื้นที่
ค่ะ
ในการดำรงไว้ซึ่งข้อมูลข่าวสารที่มีประสิทธิภาพอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความตระหนักอย่างรู้ในสถานการณ์ต่างๆที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและอธิปไตยของชาติ
อืม
นี่ครับแล้วก็มีภาพจะเห็นว่าน่าจะเป็นโดรน UAV ในการเฝ้าตรวจลาดตระเวนบริเวณแนวชายแดนนะ
ค่ะ อืม
ก็ฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันฝั่งเราก็ต้องมีเพราะว่าต้องรอดูมุมสูงทางอากาศเนี่ยอาจจะเห็นความเคลื่อนไหวได้ชัดเจนกว่า
ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายครับหลายคือต้องบอกว่าไทยกัมพูชานี่ไม่ใช่แค่ฝั่งเราและกัมพูชานะที่เขาติดตามข่าวสารบ้านเมืองสถานการณ์ความตึงเครียดกันแต่ทั้งโลกครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีผบ.เหล่าทัพเดินทางไปร่วมงานวันชาติของสหรัฐ
อืม อืม ค่ะ
ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยหารือกับทูตของสหรัฐอเมริกาก็คือนายโรเบิร์ต
อืม
เอฟ. โกเดก
ค่ะ
เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ท่านทูตยังได้มีการให้สัมภาษณ์หลังจบงานถึงสถานการณ์ความน่าเป็นห่วงของไทยและกัมพูชาที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของการสู้รบได้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ท่านทูตก็มีการแสดงความเป็นห่วงอยากให้ทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยยึดสันติวิธีและหลักทางการทูตสากล
ค่ะ อืม
ในการแก้ไขปัญหาแต่ ท่านทูตสนับสนุนไทยนะครับในการที่จะเดินหน้ามาตรการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ที่นายกเราประกาศสงครามไปใช่ไหม
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ค่ะ
ฝั่งปอยเปตสแกมเมอร์หรือที่เขาล้อกันว่าสแกมโบเดียเนี่ย ต่างๆเนี่ยตัดเน็ตตัดวันนี้เห็นว่ากสทช.ตัดสัญญาณนะครับ ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วเรียบร้อยเนี่ยครับเมื่อวานที่ผ่านมา นายโรเบิร์ต เอฟ. โกเดกเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย ให้สัมภาษณ์ภายในงานเฉลิมฉลอง 249 ปีแห่งวันประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกาที่ท็อปกอล์ฟเมกาซิตี้สมุทรปราการ
ค่ะ
เกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างกัมพูชาและไทย
อืม
ผู้สื่อข่าวถามว่าท่านทูตติดตามสถานการณ์ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชายังไงบ้าง
อืม
และสหรัฐเองจะมีบทบาทในเรื่องนี้ยังไง ท่านทูตบอกนะครับว่าสหรัฐเนี่ย ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามประเด็นนี้เนี่ยอย่างใกล้ชิดแล้วก็หวังว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะสามารถหาทางออกเรื่องนี้ได้อย่างสันติให้กับความแตกต่าง
ค่ะ อืม
โดยเคารพบรรยากาศทางการทูตและข้อผูกพันต่างๆสถานการณ์ตามแนวชายแดนที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้สหรัฐสนับสนุนให้ไทยและกัมพูชาแก้ปัญหาโดยสันติวิธีด้วยการเคารพพันธกรณีปฏิบัติและบรรทัดฐานทางการทูตซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยกัมพูชาแต่สำคัญสำหรับภูมิภาคและสหรัฐด้วยเราจะยังคงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป
อืม
นี่คือในมุมมองของท่านทูตสหรัฐอเมริกานอกจากนี้นะครับภาพที่น่าสนใจคือท่าน ผู้บัญชาการทหารอากาศปลัดกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดเนี่ยไปร่วมงานและถ่ายภาพร่วมกับท่านทูตเหมือนกัน
ค่ะ
ต้องบอกว่าก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกเนี่ยให้ความสนใจจริงๆแม้ว่ามันจะเป็น
จับตามอง
ยังไม่มีความรุนแรงแต่มันก็ตึงเครียดแล้วก็ประชาชนชาวบ้านตาดำๆที่อยู่บริเวณชายแดนนี่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่จะต้องรอดูกันต่อไปยาวๆเพราะวันนี้เนี่ย ฮุนเซนก็ออกหน้าแล้ว
อืม
ออกจากฐานที่มั่นนะจากที่เล่น Facebook นะลงคลิป MV โพสต์ ฮุนเซนโพสต์อะไรนี่นะอีกไม่กี่ชั่วโมงกัมพูชาจะมีมาตรการนั้นเลย
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ปรากฏตัว สวมเครื่องแบบทหารเลยแม้ว่าจะ
ไปถึงที่ลงพื้นที่เลย
อายุเยอะแล้วก็ตาม ลงพื้นที่
ค่ะ
ประจันหน้ากับนายกไทยเลยก็คือวันเดียวกัน นะลงกันจุด
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันใกล้เคียงกันนะให้กำลังใจทหาร ก็เป็นสิ่งที่ฮุนเซนบอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะยืดเยื้อต้องจับตาให้ดีเพราะตอนนี้เนี่ยจู่ๆก็แต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นทหารผู้บัญชาการทหารสูงสุดฝั่งส่งกำลังบำรุงซะอย่างนั้นนะคุณไพศาลก็วิเคราะห์บอกว่าน่าจะมีอะไรแปลกๆนะ
ค่ะ อ่า
อาทิตย์หน้าเนี่ยต้องจับตาให้ดีรอดูกันต่อไปครับก็ต้องส่งกำลังใจให้กับพี่ๆทหารในการทำหน้าที่รักษาอธิปไตยด้วยครับ
ค่ะ